อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนเราก็จะมาต่อกันใน คลิปที่ห้านะครับสำหรับบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับในข้อที่สี่นะครับจะเป็นเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ น้ำหวานต้องการ จ้างช่างทำโต๊ะวางของสำหรับวางเข้ามุมห้องซึ่งเป็นมุมฉาก แต่คุณแม่บอกว่ามีโต๊ะรูปสามเหลี่ยมอยู่แล้วโดยโต๊ะดังกล่าวมีความยาวด้านเป็น หกสิบ เซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร และ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร นะครับ อยากทราบว่าโต๊ะตัวนี้ จะวางเข้ามุมห้องได้พอดีหรือไม่ เพราะเหตุใดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูก่อนว่าโจทย์เขาให้อะไรเรามาบ้าง เขาให้ความยาวทั้งสามด้านมานะครับ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขของโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่า มุมห้องซึ่งเป็นมุมฉากนะครับ ในข้อนี้นะครับ มุมห้องซึ่งเป็นมุมฉาก เดี๋ยวครูขีดปากกาแดงไว้นะครับ มุมห้องเขาเป็นมุมฉากนะครับ อ่ะ ตรงที่ครูขีดไว้เนี่ยเป็น keyword สำคัญนะครับ มุมห้องซึ่งเป็นมุมฉากแสดงว่า โต๊ะจะวางเข้ามุมห้องพอดีเนี่ย โต๊ะตัวนั้นจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีทำ ครูก็จะกำหนดนะครับ ความยาวแต่ละด้านเนี่ยให้เป็นตัวแปรก่อนนะครับกำหนดให้นะครับ เราจะกำหนดให้ ตัวแปรอะไรก็ได้นะครับ เป็น หกสิบ เซนติเมตร แล้วก็ตัวแปรอะไรก็ได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็ตัวแปรอะไรก็ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร นะครับ ครูก็จะใช้ให้นะครับ m เท่ากับ หกสิบ เซนติเมตร นะครับ เซนติเมตร นะครับ ครูจะใช้ตัวย่อเป็น สม แล้วกัน m แล้วก็ n นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร m n แล้วก็ p แล้วกันนะครับ ตัว p โปแลนด์นะครับ p เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร กำหนดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะเห็นว่านะครับ จะเห็นว่า n เนี่ย n Norway นะครับ จะเห็นว่า n เนี่ยมีความยาวมากที่สุดนะครับ เรามาเริ่มแล้วนะครับ จะเห็นว่า n มีความยาวมากที่สุด เราก็จะได้ความสัมพันธ์นะครับ จากความสัมพันธ์นะครับ บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองนะครับ ก็คือ n ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ n ยกกำลังสองเท่ากับ อีกสองด้านที่เหลือยกกำลังสองแล้วก็บวกกันนะครับ ก็คือ p นะครับ p แล้วก็ตัว m นะครับ p โปแลนด์นะครับ ยกกำลังสองนะครับ บวกกับ m ยกกำลังสองนะครับ อ่ะ เราทำทีละฝั่งเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจาก n ยกกำลังสองก่อน อ่ะ คุณเลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับ n ยกกำลังสองจะเท่ากับนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ยกกำลังสอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ยกกำลังสองก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หรือว่า เทคนิคง่ายๆก็คือ เอา สิบห้า คูณกับ สิบห้า แล้วก็เติมศูนย์เข้าไปอีกสองตัวนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น อ่า ครูเปลี่ยนสิบกันนิดนึงเนาะ มันจะเป็นนะครับ ตรงนี้เห็นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยกกำลังสองนะ นะครับ เราก็จะเอา สิบห้า เนี่ยนะครับ คูณกับ สิบห้า ได้เท่าไหร่ เพิ่มศูนย์เข้าไปเลย สองตัวนี้ นะครับ ซึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณจะได้เท่ากับนะครับ สองหมื่น นะครับ สองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ หรือเอา สิบห้า คูณกับ สิบห้า ได้ สองร้อยยี่สิบห้า แล้วก็เพิ่มศูนย์เข้าไปอีกสองตัว อันนี้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ฝั่งทางซ้ายเสร็จแล้วทีนี้มาดูฝั่งทางขวานะครับ ก็คือ p ยกกำลังสองนะครับ บวกด้วย m ยกกำลังสอง p ยกกำลังสองนะครับ บวกด้วย m ยกกำลังสอง p ยกกำลังสอง p เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ยกกำลังสอง บวกด้วย m ยกกำลังสองก็คือ หกสิบ ยกกำลังสอง ทริคก็เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ยกกำลังสองเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เราก็จะเอา สิบสี่ คูณกับ สิบสี่ นะครับ ได้เท่าไหร่ก็เอาศูนย์เพิ่มเข้าไปอีกสองตัวนะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ บวกด้วยนะครับ หกสิบ ยกกำลังสองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ หกสิบ คูณกับ หกสิบ เราก็จะเอา หก คูณกับ หก นะครับ หก คูณกับ หก แล้วก็เพิ่มศูนย์ไปอีก สอง ตัวนั่นเองนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สามพันหกร้อย นั่นเอง หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ บวกกับ สามพันหกร้อย ตั้งบวกเรียบร้อยนะครับ ตืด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 ได้ สองหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ ทีนี้เรามาดู เดี๋ยวครูขีดเส้นปากกานิดนึงนะครับ สองฝั่งนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูสองฝั่งนะครับ สองฝั่งเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับ จะเห็นว่า n ยกกำลังสองนะครับ ไม่เท่ากับ p ยกกำลังสองบวกด้วย m ยกกำลังสองนะครับ สองฝั่งไม่เท่ากันนะ เมื่อสองฝั่งไม่เท่ากันแสดงว่าโต๊ะรูปสามเหลี่ยมที่เรามีนะครับ อ่ะ เราย้อนกลับขึ้นไปดูโจทย์นิดนึงนะครับ มันไม่เท่ากันแล้วนะ แสดงว่ามันไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแน่ๆนะครับ มันไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ แสดงว่าโต๊ะรูปสามเหลี่ยมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ไม่สามารถวางเข้าห้องซึ่งเป็นมุมฉากได้นะครับ เพราะว่าโต๊ะมันไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ถ้ามันเท่ากันมันถึงจะวางเข้ามุมห้องได้พอดีนะครับ แต่ทีนี้มันไม่เท่ากันก็แสดงว่ามันไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เราก็จะมาสรุปนะครับ โจทย์ถามอะไรเราต้องสรุปแบบนั้นนะครับ ดังนั้นโต๊ะตัวนี้ไม่สามารถวางเข้ามุมห้องได้พอดีนะครับนะครับ ทีนี้โจทย์ก็ถามไปว่าโต๊ะตัวนี้วางเข้ามุมห้องได้พอดีหรือไม่นี่นะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะ โต๊ะตัวนี้จะวางเข้ามุมห้องได้พอดีหรือไม่เดี๋ยวผิดโจทย์ข้อนี้ถามสองอย่างนะครับ นี่ อันนี้คำถามแรกนะครับ โต๊ะตัวนี้จะวางเข้ามุมห้องได้พอดีหรือไม่ เราก็ตอบไปแล้วนะครับ โต๊ะตัวนี้ไม่สามารถวางเข้ามุมห้องได้พอดี แต่โจทย์ถามต่อไปอีก เพราะเหตุใดนะครับ นี่อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวครูจะวงกลม อันนี้เป็นวงกลมนะสีม่วงนะครับ ครูจะเปลี่ยนสีปากกานะครับ เพราะนะครับ เขียนต่อเลยนะครับ เพราะว่านะครับ เพราะว่าโต๊ะตัวนี้ไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เพราะโต๊ะตัวนี้ไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้นะครับเรียบร้อยเลยเพราะว่าเขาถามว่าโต๊ะตัวนี้จะวางเข้ามุมห้องได้พอดีหรือไม่เพราะเหตุใดเราก็ตอบว่าโต๊ะตัวนี้ไม่สามารถวางเข้ามุมห้องได้พอดีเพราะโต๊ะตัวนี้ไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับอย่าลืมทบทวนกันด้วยนะครับ